โหย่งเหิงเซ็นเตอร์สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของราคายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงของแท้ราคามาตรฐานออกจากสำนักงานใหญ่เลยนะครับว่ามีกี่ขนาดและแต่ละขนาดเนี่ยมีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราคีย์สั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง3ขนาดเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปเบิกกันครับ รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงของเราเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด3ขนาดนะมีขวดเล็กขวดกลางแล้วก็ขวดใหญ่นะครับซึ่งอันนี้ก็เบิกมาส่งให้ลูกค้าด้วยนะครับเริ่มจากขวดใหญ่กันก่อนเลยนะครับ ขวดใหญ่เนี่ยขนาด730 ซีซีนะครับดื่มตามวิธีการที่เราบอกก็จะดื่มได้ประมาณสัก20ปลายๆตีซะว่าเดือนนึง นะครับเดี๋ยววิธีการดื่มเนี่ยเดี๋ยวผมแนบไปให้ตอนท้ายนะครับดื่มได้1เดือนนะครับ ขวดใหญ่ราคาสมาชิกอยู่ที่ 3,100 บาท ย้ำนะครับราคาสมาชิกนะ เรามีใบเสร็จให้ดูด้วยนะ ราคาสมาชิกออกจากบริษัทเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสแกนแปะไว้ให้นะครับ 3,100 บาทนะครับราคาปลีกนะครับดูข้างกล่องได้เลยนะฮะ ราคาปลีก 3,500 บาทนะครับโอเคต่อมาฮะขวดกลาง ขวดกลางเนี่ยขนาด400 ซีซีนะครับดื่มได้ก็ประมาณสัก2สัปดาห์นะฮะราคาสมาชิกอยู่ที่ 1,750 บาทนะครับราคาปลีกนะครับ 1,950 บาท นะฮะ แล้วก็ขวดเล็กนะครับ175 ซีซีดื่มได้ประมาณ1สัปดาห์นะครับราคาสมาชิกอยู่ที่900 บาทนะครับราคาปลีกอยู่ที่950 บาท นะครับโอเคซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือราคาและขนาดของยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงที่เราสั่งซื้อโดยตรงจากสำนักงานใหญ่นะครับพร้อมทั้งมีใบเสร็จยืนยันชัดเจนเลยนะฮะมีทั้งราคาสมาชิกและราคาปลีกสำหรับลูกค้าท่านใดเนี่ยที่ไม่ได้เป็นสมาชิกนะเราก็ขายให้ในราคาปลีก นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางราคาไว้ให้อีกรอบหนึ่งแยกกันอย่างชัดเจนเลยนะครับหรือสำหรับท่านใดที่ต้องการราคาสมาชิก ก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้นะ450 บาทสมัครครั้งเดียวได้แถมขวดเล็กด้วย1ขวด เดี๋ยววิธีการสมัครแล้วก็เอกสารเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบไว้ให้ช่วงท้ายนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นนะครับสบายใจหายห่วงได้เลยว่ายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงของเราเป็นของแท้ราคามาตรฐานของบริษัทอย่างแน่นอน และผมจะฝากไว้นะครับ บริษัทไม่มีการขาย1แถม1นะ นี่คือราคามาตรฐานจากบริษัทแล้วนะครับไม่มี1แถม1แน่นอนสำหรับท่านใดที่อาจจะไปเคยเห็นที่อื่นเนี่ยก็อาจจะฝากคิดนิดนึงนะครับว่ายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงสูตรเฉพาะที่เราดื่มเข้าไปเนี่ย ส่งผลต่อร่างกายของเรา คิดว่าเราจะไปเสี่ยงกับสินค้าที่ราคาต่ำกว่ามาตรฐานหรือเปล่านะครับก็ไว้ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการจะสั่งซื้อยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงของแท้ออกจากสำนักงานใหญ่แบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าต้องการใบเสร็จก็สามารถแจ้งเราเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะแนบใบเสร็จไปให้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมแนบไว้ให้นะเดี๋ยวผมเอาขึ้นไปให้ดูนะครับ ซึ่งราคาทั้งหมดนี้นะครับเป็นราคายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงประจำปี 2565 นะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมาดูปี 256 267 ซึ่งอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าราคาจะปรับขึ้นหรือเปล่านะครับแต่อันเนี้ยคือราคา 2565 นะครับถ้าดูช่วงเวลาอื่นก็สามารถที่จะติดต่อมาพูดคุยกันก่อนสอบถามราคากันก่อนได้นะครับโอเคสำหรับท่านใดที่ต้องการจะสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับโหย่งเหิงเซ็นเตอร์และกลุ่มตัวแทนจำหน่ายยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงนะครับยินดีและพร้อมส่งมอบสุขภาพดีให้กับคุณและคนที่คุณรักนะครับเพราะเราเชื่อว่าการให้สุขภาพที่ดีคือการให้รางวัลแก่ชีวิตนะครับเราพร้อมและยินดีส่งมอบสุขภาพดีให้กับคุณและคนที่คุณรักครับสวัสดีครับ